แกะเองเนี่ยนะ
มีการเย็นอยู่อะ
มีรองเท้านะถึงเวลาขัดนะลูก
ไป
สวัสดีค่ะ
มาแต่เช้าเลยแล้ว
ข้าวเช้าที่ตลาดค่ะ
ไม่หนาวเหรอ
หนาวไหม หนาวไหม
ไม่หนาว ไม่หนาวถอดเสื้อเลย
ไม่ต้องถอด รับเป็นแบบไหนดีคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ไม่ใช่
นี่ก็ได้นะ ซื้อขนมปัง
Nyungc daaih.
ป๊าป๊าคุยกับใคร
คุยกับลุงโก้
แล้ว บ้านเขาอยู่ไหนน้องรู้ไหม ยายป๊า ป๊าอยากจะอ้วนๆ เหมือนน้องอะ
โอ้โห เริ่มเทิ่มเลย
เราเอาพรุ่งนี้เหรอ
น่ารัก
ฮะ บัตรยา
เอ๊ะ
บัตรยา
สาวหลมบ่จ้องนะ
เฮ้ย ไปยอมว่ะ
สวัสดีค่ะลุงโก้หรือยัง สวัสดีค่ะลุงหรือยัง
ไปยอมยุงโลเนี่ย ก็ยังย่างเจ๋งนะโอ
โลยัน มีเวทบ่จ้องนะ
เสาร์อาทิตย์ที่แล้วจะตอบ
เวท คุยด้วยแบ่งนะ แต่
เวทด้วย
ตรงนะของล้างน่ะ
ความลึกนี่นะ
ความไกลแล้วก็ลึกเข้าหัว บอกกัน
เวทเต่า
Buo dauh fu'jueiv, i dauh fu'jueiv daaih siang nyiemv. Bye bye.
ของค้า34 บาทค่ะ
ป้ากินด้วยได้ไหม จะได้หมดเร็วๆหน่อยป้า อืม
อะไร
ว้าไปซื้อน้ำแข็งได้นะ
ให้ม้าไปซื้อไม่ได้เหรอ
ซื้อน้ำแข็งของป๊าป๊า
ไหน
ครับ
ขายของนะ <laughs> ลุงก็จะซื้อไหมลุงเขายังไม่ซื้อ
ขายไปปลาไม่กินหรอก
อืมสนุกเลยเนี่ยตีกับป๋อมอ่ะ
ยีปลอมไหม
อืม
ตีจนเมื่อยอ่ะ
อยู่บ้านดีกว่าเนาะ มิง มิงฆาตกรรมโลดีกว่า ระวังนะ ฆาตกรรมโล
แล้วไม่รู้
มิงฆ่าด้วย2 วันนะโอ้หน่อยมันตัวเองแห อันติวก็ได้อันนี้ก็ได้
ตีเอามันสี่อันวะ
ฮะ
เอามาสี่อัน มันต้องจับอาจารย์ก่อนไง
เราใส่เนาะเอาใส่สังขยาสี่อัน
อืม
ไอ้ได้แล้วหน่อย ฮะ ได้แล้วหน่อย
ว้าปิดใจ
มาต้มครับ
อ่า
อ่ะ
อ่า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 
อ๋อคือยังไง
สังขยาเปี้ยเต้าเนาะ
สังขยาสี่
ซับกันเลย
ซับกันนะนะวันนี้เออวันนี้เอาซับซับกัน กินกันเก่ามันเบื่อแล้วนะมันไก่แล้วนะ ก็ยอมไปนี่บัว
คุณโคนนะ
มันนี่แถมรถตำรวจ
ว้าวครับ
ลูกสาวสาว
จ้า
ลูกสาวไปผิง
นะจ๊ะ
จ้า
อยู่คนเดียวนี่นะ
อ๋อใครเหรอ
สองรอบมากินหวนรอบ
อืม อืม
ฮัลโหล
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
work ว่ะ work ว่ะ ใหม่ๆอยู่นะ <laughs>
อยู่นิ่งๆหน่อย
ข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับอะไรบอกป้าหลงหน่อยสิ
อร่อยไหมหมูทอด
บรอกโคลีกับหมูทอด
อร่อยไหมหมูทอด
อะไรไหม
มันเปิ้งกว่ากับข้าวเหนียว
<laughs>
ไม่รู้
ได้แล้ว ตายแล้ว
อยากขายของก่อน
เอา
เป็นด้านไหนดีจ๊ะ
อ่า
อ่า
มามันติดอ่ะ
ลองก็ได้เว้ย
ขายของแป๊บนึง
มา
อะไรนะ เม็ดแมงลักฮะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
กินได้เม็ดแมงลักฮะ
มันส้มนะครับ เย่อย่างนี้จริงไงเปียบัว อันนี้30ละ
37 บาท
ครับ
เอามา
ก่อน
63 บาท อ้ายเสร็จแล้ว
กินข้าวยังไม่หมด
กินข้าวเสร็จนะ
ทั้งหมดเลย มา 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 มาไฟเผายัง
กิ่งหอมก็แวะไปนี่เสียนะ เนี่ยเค็งเนี่ยเค็งเมื่อไหร่จะกินเสร็จกันจ๊ะ
ยังไม่เสร็จเลย
เร็วเลย เสร็จแล้วมั้ง
น้องจ๋า
จ๋า
พี่อาจูทำอะไรอ่ะ
ใคร
พี่ คือบทขาอย่างเดียวอ่ะ
ใคร
โดด
อืม
โดดมันโดดอย่างเงี้ย
อ่า
อะไร
น้องถึงน้องคอคุยนั่นจริงเป็นเพเลยฮะ จริง
โอ้ได้เมียนยังจุนเนี่ยนะ
เมียน จุนก็เมียนโฮ
หโห
ฮังโน
จุนเมียนดาว
ทางนี้ก่อนนะเนี่ยเมียนดาว
อืม
โน ทางนี้มา
มันก็มั่งอ่ะห้างนี่มาอ่ะห้างนี่ก่อน
โน นงเนี่ยล่ะ
น้องเหมือนมาม่า
จะเหมือนมาม่า
แม่ไม่ได้
กลมเหมือนมาม่าใช่ไหม
เราจม
กลมเหมือนมาม่าใช่ไหม
เรา
กลมเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
หูเหมือนไม่อีเลย เหมือนอะไรนะ
เหมือนอะไรนะ
ปลาอะไรนะ
ปอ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  มาหอน มาของหอน
ปลาอะไรวะที่หัวมันงงๆมันแรด
ปลาหมอ ปลาหมอเหรอปลาหมอหัวโต
มาหมา ไม่ใช่ตัวสีส้มๆอ่ะ
ปลาอะไร
อ่ะจะเป็นอย่างนั้น
ด่านตัวโซตัวตุ้ยก็แตะตัวตุ๊บเมาก็แตะ โดนว่า เดีย บกองยี่หลังจันนะฮะบกองนะจางด้วยสวยจางตอนด้วยไอเดียจุน ไอก็ไม่กวางกว่าง
ตกเนาะ
ตัว
ไหน
แน่เมาอยู่
เอาแล้ว น้องยังตายฮะนะแม่
นมสดมีแต่เจ้า
น้ำสดเลย
เอานมสด
ดีค่ะ
เอานมสดสามถุง
จ้า ของน้องเป็ด55 บาทจ้ะ ทอนมา15 บาท นะจ้า
เก่งจังกินผักนะนั่น
เก่งนะเห็นไหมใครก็ชมว่าเก่งกินผัก
มองหน่อยสิ
กินผักเก่งเห็นไหม
แต่ป้าว่าน้องไม่เก่ง ยี่ไม่ท่อ3 นิ้วให้เขา ไม่เราโจล่างลิ้นหนาวอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ๋งประมาณสักไม่หรอกโจสักตุยนอมไปหรอก
โจกับดัก ยุ่งกันได้เนี่ยอันจะดอนมันยุ่งก็มาจากโห มันแบบว่าโจ
อ้าว
ตัวจางนึงก็เอ๊ะก็มาตัวเม้นมาสิก็ ไปก้องตัวไหน
ไอ้แต่ยังไม่เชื่อเราไม่โจยังไม่แจ้ง
เอา5 บาทจ้ะ
จ้ะเอาไส้นมหนึ่งอันไส้นม
ก้อนเจอให้กินยังจ้า
สวัสดีค่ะยายก่อนสวัสดีค่ะ
ยังสวยจะได้กระดองหลายอ่ะนี่
ผัดผักกับหมูทอด
โอ้ยเก่งเนาะ เออกินผักก็ได้เนาะ
กินผักได้ไหมกินได้ค่ะชอบกินผัก
อันนี้ต้องใส่แล้วลูก
อ๋อครับ
เปลือง
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เอาไปเก็บปะ
ก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละ
ไปได้แล้วลูกเสร็จแล้ว
หมดแล้วป้ากินหมดแล้ว ไปได้
นะไปได้แล้ว
ที่เอานมสดถุงนึงครับ
ได้ค่ะบ๊ายบาย เอาข้าวเหนียวไปด้วย
เอาปลาท่องโกนี่
มีนมข้นกับสังขยาค่ะ
เอาอย่างละหนึ่งชิ้นครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ของผม20 บาทค่ะโดนัทเอาอะไร
บาท